วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า หลังจากเลิกงานแล้วก็เลยแวะมาซื้อผักไปปลูกค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นผักไอ้ บาซิลิก เหมือนเหมือนกะเพราบ้านเฮานะพี่น้อง ที่เขาปลูกเพาะไว้จะขายจ้ะพี่น้องคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะจ้า ส่วนอันนี้ก็เป็นผักชีหอมค่ะพี่น้องคะ เขาก็เพาะไว้เรียบร้อยแล้ว อยากได้กระถางใดก็เลือกเอาเลย อันที่งามๆที่เราอยากได้ค่ะ แต่ก็แพงมากค่ะพี่น้อง เขาเพาะไว้ก็แบบกระถางหนึ่งก็อยู่ที่ เอ่อ หกยูโร ยี่สิบเก้าเซนต์ค่ะพี่น้องค่ะ มีสะระแหน่งามงามพี่น้อง ผักเขาเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นหอม ส่วนอันนี้ก็เป็นผักชีลาวค่ะพี่น้องคะ เราก็ซื้อกระถางมันไปแยกเอาก็ได้ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นโฮมาลา อันที่เขาเอ่อใส่อาหารกันเนาะ อันนี้ก็เป็นผักชี ฝรั่งเศสก็เรียกแป๊กซีส กระถางหนึ่งก็หกยูโรยี่สิบเก้าเหมือนกัน แต่ก็รู้สึกแพงมากค่ะทุกคน เบิ่งจ้ะไอ้สะระแหน่งามงามพี่น้องค่ะ สะระแหน่ต้นบักใหญ่เลยพี่น้อง มาเบิ่งฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวก aromatique ของคนฝรั่งอะไรจ้ะพี่น้องค่ะ ที่เขาเอาไว้ใส่กับข้าวใส่อาหารเนี่ย อันนี้ก็ผักชี อันนี้ก็เป็นผักชีอีกชนิดหนึ่งค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งซอยแหน่ อันนี้เป็นไอ้ตะไคร้ ตะไคร้มีอยู่สามหัวพี่น้อง เขาเพาะมาขายจ้ะ เอ่อ ราคาตั้งว่าสิบเอ็ดยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์พี่น้องคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นไอ้บาซิลิก อ้าว อันนี้เป็นเคี้ยมันเทศก็มีจ้ะพี่น้อง บักพริกก็มีจ้า อันนี้เขาเขียนไว้ว่าพริกเผ็ดมาก แต่ก็แพงมาก เขาปลูกไว้จั่งซี้สำหรับฝรั่งบางคนก็เอาไปปลูกไว้เพื่อจะเอาไป เอ่อ เอาไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆพี่น้องค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกสตรอเบอรี่ อ๋อไม่ใช่ต้นสตรอเบอรี่ค่ะ <coughs> อันนี้ก็ดอกไม้ค่ะทุกคน ก็มีผักสลัดเขาเพาะไว้เรียบร้อยแล้วก็มี มาเบิงมาเบิงซอยกันพี่น้องคะ ต้นไอ้กระถางนี้ยี่สิบสองยูโรกว่าพี่น้อง อันนี้เป็นเหมือนกะเพราบ้านเฮานะจ๊ะ โอ้ยแพงมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ แพงแต่ก็ซื้อค่ะทุกคน <laughs> คือเพาะเพาะมันไม่ขึ้นเลยแบบให้เขาเพาะมาขายเราก็ต้องซื้อเขามันก็เลยแพงอะเนาะ นี่เลยจ้ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือพาทุกคนชมเอ่อ เอาส่วนนี้ก็เป็นกะหล่ำดอก ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้ค่ะพี่น้อง ดอกไม้นี้ก็งามมาก เวลามาห้างสรรพสินค้านี่เวลาพ่อนี่โอ้โหหลงตลอดเลยค่ะ คือต้องกลับบ้านมือเปล่าไม่ได้ค่ะ ต้องเอาดอกไม้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่งั้นเราก็ต้องซื้ออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ดอกไม้นี่ก็งามพี่น้องคะฤดูปลูกดอกไม้หน้าร้อนของฝรั่งเศสนี่แบบสีสวยงาม ไอ้ดอกพวกเนี้ยบ้านเราก็เรียกอะไรนะไอ้บัวดินใช่ไหม เนี่ย สวยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวยมาก ว่าจะลองเอามาปลูกเบิ่งอยู่พี่น้องว่ามันสิทนบ่ คือเอามาปลูกไว้ข้างนอกนะคะ เอาไว้นอกบ้านเพราะในบ้านวราพรมันบ่ค่อยมีอั่นบ่ค่อยมีความร้อน อันนี้ก็เป็นดาวเรือง ดาวเรืองก็สีแบบโอ้ยสวยงามมาก สีเหลือง สวย เหลืองส้มเหลือง เหลืองเหลืองอะไรเนี่ย สวยมากเลยค่ะทุกคนชอบมากเลยค่ะ พาทุกคนชมไปเนาะอืมงามค่ะทุกคนสีสันแบบมีแต่สีงามๆจ้ะพี่น้อง พาชมดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็สวย อันนี้ไล่แมลงไล่ยุงได้ค่ะทุกคน อันนี้ก็งาม โอ้ยสะอ่อนค่ะพี่น้องค่ะเอาเอาหอนไก่ก็มีจ้ะพี่น้อง ดอกหอนไก่ค่ะ งามงามงามทั้งนั้นค่ะพี่น้องค่ะ กะบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้ กะพาพี่น้องมาเลาะหาซื้อผักแล้วก็เลยพาชมดอกไม้นำจ้า หาจั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้วราพรเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ และก็ทุกติดตามค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ามีแต่ดอกงามๆ อืม งามมากเลยสีสันสดใสมาก ยิ่งช่วงฤดูหน้าร้อน คนฝรั่งเศสชอบปลูกเจราเนียมค่ะทุกคนค่ะ สวยงามมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ